ดูดวงชาวราศีเมษ ถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับ คุณจะเอาไปซื้ออะไรสามข้อ นะครับผมคนส่วนมากท่านว่าเขาไปซื้ออะไรครับ นับแน่นอนครับ คนส่วนมากตอบเหมือนกันหมด นับซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้อทองนะครับผมสิ่งที่คนส่วนมากคิดกัน นะครับผมแต่คนส่วนใหญ่อาจจะอยากจะได้แปลกแหวกแนวก็ได้ แล้วท่านล่ะ เอาไปซื้ออะไรนะครับคอมเมนต์บอกกัน ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับหมอซันก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้หมอซันนะ กดไลค์ให้หมอซันด้วย ถือเป็นค่าครูก็ได้ แล้วผมโชคชะตาของท่านจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อท่านมีโชคมีลาภถูกรางวัลที่หนึ่ง แน่นอนโชคชะตาต้องเปิด นะปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครับผมพอคนมันมีตังค์อ่ะมันก็ต้องฮึกเหิมกันใช่ไหมอ่ะ มันต้องทำท่าเบ่งนิดนึง เอาอกผายไหล่เพิง มีตังค์นะครับผมนะครับเราก็ไม่เคยมีนะ ต้องทำท่าแบบนี้ป่ะ ก็เข้ามาสิครับ ผมมีเจ็ดสิบสองล้านครับ ผมคงไปทำอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ท่านจะได้เจอสิ่งใหม่เข้าไปอีกอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นแบบที่หมอซันพูดนะ ว่าเบ่งแม่ฉันมีเจ็ดสิบสองล้านทำท่าเบ่งใหญ่โตอาจจะเป็นก็ได้สำหรับใครบางคนแต่ถ้าเราสนใจทางดวงดวงชะตาเนี่ยเราเตรียมตัวไว้ก่อน ปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองให้แก่ท่านชาวราศีเมษ นับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านคิดเหรอ การถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะเป็นเรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้สำหรับการดูดวงนะครับถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านจงเชื่อเลยไม่มีเรื่องบังเอิญเทวดาดลให้ ในตำราบอกไว้เลยเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน เขาเรียกว่าสมบัติโลกมนุษย์คุณเอาไป เจ็ดสิบสองล้านบางคนได้หกล้านก็ดีใจแล้วมือสั่น เอ้ยหกล้านเพราะฉะนั้นในโชคชะตาจะตกตำแหน่งปู่ฤาษีสองแสงตะเคียนทองก็แปลว่าโอกาสใหม่จะเข้ามาครับ แล้วผมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านถ้าท่านมีโชคครั้งหนึ่งมันจะเปิดต่อไปแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะท่านลองคิดดูนะ เราแม่ค้าค้าขายเนี่ยลองไปถามเขาสูเขาดูสิถ้าเปิดบินแรกเป็นยังไงเขาบอกว่าวันนี้จะดีไปทั้งวัน ถ้ามีคนหนึ่งมาต่อตั้งแต่เช้าเลยเปิดร้านปุ๊บตีห้ามีคนมาต่อโอ้โห วันนี้จะโดนต่อทั้งวัน ดวงชะตาก็ไม่ได้ต่างกัน นะผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถ้าเปิดรางวัลที่ถึงให้แก่ท่านแล้วอ่ะท่านเป็นคนดีนะย้ำก่อนนะเป็นคนดีนะเทวดาชอบนะเทวดาก็จะโดนบันดาลให้ท่านมียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่แค่หนึ่งแล้วอาจจะเป็นงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกเขาเรียกว่าเก้างวดติดมันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองดวงชะตาของท่านจะเปิด และท่านจะได้ประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินได้ออกเดินทางไปสู่เรื่องราวต่างๆนะครับแต่บางคนอาจจะมองแค่ว่าใครจะมาขอเงินเราเปล่าวะ ใครจะมายุ่งกับเราหรือเปล่าใครจะมาอิจฉากลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีเราหรือเปล่าในเมื่อตกตำแหน่งบุญขนาดนั้นเราแต่ถ้าเรามองข้ามเรื่องพวกนั้นไปมันจะเป็นไปตามดวงชะตาที่จะเกิดขึ้น แล้วผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองก็เปรียบเหมือนอะไรครับเทวดาส่องแสงตะเกียงทองเห็นความประสบความสำเร็จ ดวงท่านเปิดแล้วถ้าท่านถูกอ่ะ นะเพราะฉะนั้นท่านจงเลือกสามข้อให้มันสำคัญมากอาจจะเป็นข้อแรกข้อที่หนึ่ง ไปทำบุญก่อน <laughs> เรื่องใหญ่นะครับ การที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าหนึ่งในล้านเองไม่มีทางถูกหรอกแต่คนถูกมาแล้วสหรัฐอเมริกาแจ็คพอตหนึ่งในพันล้านครับผม สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา นะผมถูกกันมาแล้วออกข่าวหน้าหนึ่งกันมาแล้วเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเจ็ดสิบสองล้านของเราก็เรียกว่าจิ๊บจิ๊บแต่ว่าก็หนึ่งในล้านเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่บังเกิดขึ้นในดวงชะตาเขาเรียกว่าดวงเปิด ท่านจะทำอะไรท่านขยับขยายทำบุญกุศลวาสนาจะต่อยอดบุญกุศลวาสนาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองก็ถึงบอกว่า คนจึงชอบชอบต่อรองกับเทวดาว่าหากข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง ข้าพเจ้าจะเป็นคนดีถวายอ้าวเทวดาชอบคนดี แต่ว่าที่ผ่านมาเองไม่เคยดีเลยข้าพเจ้าไม่เชื่อใจไอ้นี่ โกหกหลอกลวงมันไม่ดีหรอกเขาก็เลยไม่ให้แล้วนี่คือสิ่งที่นะความเชื่อของการดูดวงเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาของท่านจะเปิด นะผมแปลว่าเทวดาเชื่อแล้วว่าคุณเป็นคนดี นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายแน่นอนสิ่งต่างๆเขาเรียกว่าเทวดามาลองใจไม่ได้แปลว่าต้องเทวดาอย่างเดียวพูดผีปีศาจมาลองใจก็ได้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้า นะผมทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านต้องรีบไปทำบุญก่อนข้อที่หนึ่ง <laughs> อีกสองข้อค่อยว่ากันจะไปแต่งงานหรือจะไปซื้อรถดีนะ <laughs> อันนั้นแล้วแต่ท่านแต่ข้อที่หนึ่งอ่ะสำคัญมากสำหรับการเชื่อในการดูดวงเพราะฉะนั้นท่านอาจจะสับสนงงงวยทำให้สับสนงงงวย นะผมทำให้สับสนทำให้ชีวิตตกต่ำเบี้ยดินได้ ครับจากรวยเงินก็หมดได้นะหมดอย่างรวดเร็วงงงกงกงเลยเงินหายไปไหนหมดวะเนี่ย เพราะฉะนั้น The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีจากสวรรค์ชั้นฟ้า นางฟ้าบินลงมาแล้วคุณเอาไป ครับผมบินลงมาหมายถึงอะไรมาบอกในความฝันไง ครับฝันเห็นงูฝันเห็นทองแต่ไม่หมดเลยใส่มงกุฎชฎาฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝันเห็นพระเครื่อง ครับโชคใหญ่ทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นโชคใหญ่เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการพลิกเปลี่ยนแปรผันตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะฉะนั้นท่านต้องเอาจริง เอาจริงยังไงก็ต้องมันเจียดเงินทำบุญกุศลวาสนาบุญที่ใหญ่ที่สุดคือ กรรมฐานไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเพราะนั้นส่งเสริมหนุนนำโชคชะตาเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จอัศวินขี่ม้าถือดาบเปรียบเสมือนเทวดาพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ ต่อให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เราเป็นนักนะครับเขาเรียกว่าเชื่อตามครูบาอาจารย์ นะครับผมโชคชะตาของท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำอย่างมีความสุขตกตำแหน่งที่ดีถ้ามีรางวัลที่หนึ่งถ้ามีโชคใหญ่จริงคุณต้องมีความสุขถ้าไม่มีความสุขมันไม่ใช่ นะมันเป็นปีศาจเขามาหลอกลวงเราแล้วเขามาทดสอบแล้ววันนั้นท่านจงลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นนะครับผมสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในโชคชะตาของคุณนะครับ นะครับผมและสิ่งที่จะเข้ามาอีกก็คือมนต์เสน่ห์ นะครับคุณคิดเหรอว่าคนมีตังค์ไม่มีเสน่ห์โอ้โหอาเสียมาแล้ว แม่เดินสกลางเลยโอ้มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์นะ ไม่ใช่เป็นคนน่ารังเกียจนะ โอ้มีเสน่ห์นะโอ้โหเสียมาแม่อยากจะพึ่งบารมีแต่พอเสียมาไม่เคยให้เกียรติคนอื่นอันนี้จบ แต่ว่ามันมีตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์นะบอกโอ้ยคนนี้สวยมาเลย แม่สวยมีออร่าดูเป็นเถ้าแก่เนี้ยแล้วอันนี้ ดูแล้วมีเสน่ห์เสน่ห์มานะครับมีเงินเสน่ห์มานะรางวัลที่หนึ่งเพราะฉะนั้นมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับเสน่ห์จะตามมาด้วยนะ ครับในโชคชะตาเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ก็แปลว่ามีหนึ่งต้องมีสอง ครับผมมีสองไม่ได้แปลว่าโอ้โหครั้งเดียวทั้งในชีวิตครั้งเดียวจบ มันมีสอง ครับผมเพราะฉะนั้นเก้างวดติดมันมีจริง ครับผมเก้างวดติดมันมีจริงเพราะฉะนั้นก็เตรียมใจไว้ก่อนครับผมมันมีหนึ่งมันจะเป็นสตาร์ทแรกไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าแล้วก็หมดแล้ว ครับผมอันนี้แล้วแต่บุญแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่กดไลค์ให้หมอซันด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะกดไลค์ให้หมอซันด้วยครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ